นะวันนี้ท่านตั้งใจมากผมตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> นี่ขนาดรายได้อย่างนี้มั่นใจยังตื่นเต้นเลยนะ แสดงว่าท่านส่งพลังมาเยอะนะฮะ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องรู้วิธี คือ mindset ได้ ไม่ใช่หมายถึงจะสำเร็จ how to ต้องได้ คือวิธีสำคัญไหมครับ ถ้าวิธีไม่ดีเนี่ย มันผิดแล้วผิดซ้ำผิดสร้างนะครับ ลองแล้วก็เหนื่อยอ่ะท้อไหมครับ ท้อทุกคน ผมเคยทำธุรกิจ network ครั้งแรกในชีวิต ผมก็เลิกเลยนะทำได้3 เดือน นะทำ3 เดือนเขาแนะนำให้ผมไปขายไปสาธิตสินค้า ผมก็ทำตามที่ผู้แนะนำแนะนำนะญาติก็จะไม่ค่อยคบเพื่อนก็จะไม่ค่อยคบถูกไหมผมเลิกเลย แล้วก็ไปทำธุรกิจอื่น ก็เจ๊งมาหมดนะแล้วกลับเข้ามารอบหลังนี้ รู้แล้วว่าจะทำให้สำเร็จต้องก๊อปปี้คนสำเร็จ ต้องเรียนรู้คนสำเร็จ เพราะเมื่อก่อนเราคิดเองอะ สอนออนไลน์นะให้ได้เดือนละแสนภายใน6 เดือนท่านเอาวิธีการที่ผมจะบอกท่านเนี่ยไปใช้นะฮะภายใน6 เดือนเนี่ย เดือนละแสนเนี่ยไม่น่าจะยากครับ มี1,000 คน5,000 คน10,000 คน แล้วท่านหยุดถ้าไม่ทำ5,000 คนทำได้ไหมครับ ได้ เหมือนปัจจุบันเนี่ยผมทำมา4 ปีกว่า เริ่มต้นจากคน2 คน3 คน ปัจจุบันนี้ผมมี network อยู่ที่ work อยู่10,000 กว่าคน ถ้าทำงานคนละแค่ชั่วโมงเดียว ผมมีผลงานวันละ10,000 ชั่วโมง มันก็เลยมีรายได้แบบนี้ หลับก็ได้ นะอยู่เฉยๆก็ได้ นะครับ แล้วท่านก็สามารถทำแบบนี้ได้ไหมครับเขาเรียกว่าสร้างเครือข่ายผู้บริโภค มี network ไว้ในครอบครองเหมือนมีทุนสำรองไว้ในครอบครัว วันนี้ถ้าเกิดว่าท่านไม่มี network ท่านไม่ทำธุรกิจนะครับ ท่านจะเสียดุลเสียดุลยังไงครับ เพื่อนคนนี้ก็ทำเพื่อนคนนี้ก็ทำคนนี้ก็ทำนะผมให้สัมภาษณ์หนังสือเล่มนี้ไว้เนี่ยนะเขามาสัมภาษณ์ผมนะที่โรงวางขายเซเว่นเนี่ย SME สร้างอาชีพเนี่ยนะสองหน้านะทำไมถึงเลือกเจอเน็ต นะที่เพิ่งจะวางแผนวันที่7นะครับ ทำไมถึงเลือกเจอเน็ตนะฮะให้สัมภาษณ์สองหน้า มีท่านใด ได้อ่านแล้วฮะเล่มนี้ นะมีท่านใดอยากได้